อย่าเข้าใจผิดว่า เอ ไอ คำนวณไม่ใช่โปรแกรมรันสูตรด้วย เอ ไอ สูตรเลขนักคำนวณจะคำนวณขึ้นมาโดยใช้ผลที่ออกแล้วของงวดก่อนมาบวกเช่น ห้าบวกห้าบวกห้าบวกหนึ่ง เท่ากับ หก จะใช้แค่หลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นของงวดใหม่แกะสูตรบวกมือมาก่อนแล้วเอามาลงโปรแกรมโดยใช้ภาษาอังกฤษแทนค่าหลักตำแหน่งแต่ถ้าใช้โปรแกรมเป็นแล้วใช้สูตรแทนค่าในโปรแกรมหาเลยก็ได้ชอบแบบสูตรระยะยาวระยะสั้นก็แล้วแต่ท่านเลย สูตรที่หนึ่งบวกได้เด่นสามกับแปดสูตรที่สองบวกได้ศูนย์กับห้าแล้วเอาเลขมาวินหาเด่นสองตัวได้สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปดเด่นในสูตรเอาไว้เป็นเลขกันได้สามสิบแปด ห้าสิบเลขยังไม่ได้กลับสองตัวและจับสามตัวคำนวณไว้เป็นแนวทางถ้าไม่ชอบผ่านเลยนะ